สินค้านำเข้าทุกชิ้น ภาษีศุลกากรต้องเสียเริ่มต้น หนึ่ง มกราคม หกสิบเก้า ทำให้เกิดความคิดเห็นและความคาดหวังต่างกันในวงการธุรกิจและผู้บริโภค ภาษีสินค้านำเข้าและความเป็นธรรมในการค้า กรมศุลกากรประกาศยกเลิกกำหนดมูลค่าขั้นต่ำสำหรับการเก็บอากรสินค้านำเข้าทำให้สินค้าทุกชิ้น ต้องเสียภาษีเริ่มต้น หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งเป็นการสร้างความเป็นธรรมในการค้าสำหรับผู้ประกอบการขนาดเล็ก และขนาดกลาง SME ในประเทศ นายพันทองลอยกุลนันท์อธิบดีกรมศุลกากรกล่าวว่าการเก็บภาษีสินค้านำเข้าผ่านแพลตฟอร์ม E-commerce จะมุ่งเน้นสินค้าที่สั่งซื้อโดยตรงจากต่างประเทศ ซึ่งไม่สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับประเทศ และได้รับการยกเว้นภาษีในอดีต เมื่อก่อนสินค้าที่มีมูลค่าต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท ได้รับการยกเว้นการจัดเก็บทั้งภาษีมูลค่าเพิ่ม VAT และอากรนำเข้า ซึ่งเป็นการอำนวยความสะดวกในการนำเข้าสินค้าแต่การยกเว้นนี้ทำให้เกิดความไม่เป็นธรรมกับผู้ค้าในประเทศที่มีการนำเข้าผ่านช่องทางปกติ การเก็บภาษีสินค้านำเข้าทุกชิ้น เป็นการปรับปรุงกฎระเบียบเพื่อสร้างความเป็นธรรมในการค้าแต่บางคน ก็มีความคิดเห็นแตกต่างว่าการเก็บภาษีนี้อาจทำให้ผู้ค้าในประเทศต้องการปรับสินค้าหรือเปลี่ยนแปลงตลาดเพื่อตอบสนองกับการเปลี่ยนแปลงนี้ การเก็บภาษีและแพลตฟอร์มออนไลน์ กรมศุลกากรเตรียมมาตรการใหม่ในการเก็บภาษีสินค้านำเข้าผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ใหญ่ เช่น Shopee และ Lazada ซึ่งจะเริ่มใช้งาน หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และไม่ต่ออายุการยกเว้นภาษีตามประกาศเดิม นายพันทองกล่าวว่าการเก็บภาษีสินค้านำเข้าผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ จะช่วยเพิ่มรายได้เข้ารัฐได้ประมาณ สามพัน ล้านบาท ต่อปีและกรมศุลกากรได้นัดพูดคุยกับแพลตฟอร์มใหญ่เพื่อขอความร่วมมือในการส่งข้อมูลที่จำเป็นสำหรับการตรวจปล่อยสินค้า แต่ที่น่าสนใจคือการเก็บภาษีสินค้านำเข้าผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์นี้ อาจทำให้ผู้ค้าต้องปรับสูตรการทำธุรกิจของตนเอง เพื่อตอบสนองกับการเปลี่ยนแปลงในการเก็บภาษี และอาจมีผลต่อการขายของผู้ค้าที่มีสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐาน การป้องกันและปราบปรามสินค้าผิดกฎหมาย นอกจากการเก็บภาษีสินค้านำเข้าทุกชิ้นแล้ว กรมศุลกากร ยังมีนโยบายเชิงรุก ในการป้องกันและปราบปรามสินค้าผิดกฎหมายเช่นสินค้าทุ่งตลาดสินค้าปลอมแปลงถิ่นกำเนิดและสินค้าไม่ได้มาตรฐาน การป้องกันและปราบปรามสินค้าผิดกฎหมายนี้เป็นสิ่งสำคัญ เพื่อสร้างความเป็นธรรมในการค้าและปกป้องสังคม จากผลกระทบของสินค้าผิดกฎหมาย คำถามสำหรับคุณ คุณคิดว่าการเก็บภาษีสินค้านำเข้าทุกชิ้น จะมีผลต่อการค้าและธุรกิจในประเทศอย่างไร คุณเห็นว่าการเก็บภาษีนี้จะสามารถสร้างความเป็นธรรมในการค้าได้อย่างไร คุณคิดว่าการป้องกันและปราบปรามสินค้าผิดกฎหมาย จะมีผลต่อสังคมและธุรกิจอย่างไร เขียนโดย สุรีศิลาวงศ์